เอามิ้งเย่
ส วัสดีครับ
เย่เย่มิ้ง
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับวันนี้เรามาทำอะไร
เล่นน้ำ
กันครับ
ทำอะไรก็ไม่รู้
จะเล่นน้ำ
เล่นน้ำจัดไปครับมาสไลเดอร์ลงมาเลยครับสไลเดอร์ลงมาเลยครับ โอ้โหคนที่หนึ่งครับคนที่หนึ่งครับโอ้โห
นี่นะนี่นะ
น้ำกระจายครับ
นี่นะ นี่นะทำไมไม่เอาตัวเล็กไปเข้าฟีนเลย
ขา มาเลยครับโอ้โหยามินมารอบสองครับซัดรอบสองฟืบ
นี่วาสามารถทำให้ตัววางลอยได้
น้ำกระจายเยี่ยมมากครับ
ว้าแต่วางก็ไม่ลอยจริงเลย
โอ้โหยามินเอาอีกหนึ่งรอบนะครับเอาอีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห น้ำกระจายแล้วคนนี้ทีเด็ดคือคนนี้ครับทีเด็ดคือคนนี้ครับ โอ้โห
ถลายนู่นออกนู่นเลย
3 4โอ้โห
นี่ไม่ถลายออกนู่นเลย
น้ำกระจายครับน้ำกระจายครับ
นู่นพุ่งเข้าไปบ้านนี่นะ
เอาน้องอควาน้องอควาห่วงยางลงไม่ได้นะครับ
มาทางนี้
อย่า
เอาวาเดินลงมาครับเดินลงมาครับ
ว้าวต้องลงให้ตรงปากฉลามนะ
นั่งครับวานั่งครับ
อย่างนี้แหละ ทางวาแต่ว่าต้องลงให้ตรงปากฉลาม
ไปลงไป
หนึ่งสองสาม
เอาแม่นะเอาแม่นะ
ลงมาก่อนครับ
เอาแม่นะ
ลงมาก่อนครับเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ลงมาก่อนครับ
เอาแม่นะ เอากลัว อยากลงไปฉลามอะไรตัวใหญ่ไป ดูนะพูดอันใหญ่ไป
เล่นมา3 ชั่วโมงแล้วจะมากลัวปลาฉลามตอนนี้เหรอครับ
โอ้หนูเพิ่งเล่นแค่กี่นาทีเอง
โอ้โหดูมังกรครับดูมังกรครับ
ไม่ยอมป่ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้
อันนี้คือสระใหญ่ครับสระใหญ่ โหมังกรจะ
จะเอาแม่นะไม่จะเอาแม่นะ
กายกรรมลอยตัวบนน้ำครับ โอ้โหกายกรรมลอยตัวบนน้ำครับ โอ้โหกายกรรมลอยตัวบนน้ำครับ
จะเอาแม่นะ
โอ้โหมีใครทำได้แบบนี้ไหมครับกายกรรมลอยตัวบนน้ำ
เนี่ยนี่นะมันต้องพุ่งงี้มันต้องพุ่งงี้
ต้องไงนะครับ โอ้โห น้ำกระจายนะครับน้ำหายไป1 ยูนิต โอ้โห
ไม่จะเอาแม่นะ
ว่านะครับกิจการให้ครับ
โอ้นอนสบายว่ะเนี่ย เอ้ยนี่มันนอนสบายดีว่ะ เนี่ยแหละนี่อย่างนี้แหละสามารถทำอย่างนี้ได้
โอ้โหเด็กชายยามินครับ
ว่า
ไอ้ไม่ใช่สิคนนี้เด็กชายฟาดิน
ถ้าว่า
เด็กชายฟาดินซัดน้ำลงมาแล้วครับ
ดิน
ต่อไปครับเด็กชายยามินครับโอ้ระวังน้องล้มครับ โอ้โหคนนี้ใส่แว่นมาเลยนะครับ
ไม่เล่นมากี่ปีนี่
โอ้
อย่าไปแกล้งกัน
นะ
ว่าไงครับ บอกก็จะทำอะไรให้ชมครับ
หนึ่ง
โอ้โหพุ่งเหลา โอ้โหพุ่งเหลาครับพุ่งเหลา
ต้องนี้
พุ่งเหลาลงมาครับโอ้โห
อย่า
โอ้โห น้ำก็แตกกระจายเลยครับ
แม่จ๋า
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่จ๋าบอกว่าแล้วไงว่าน้องจะแย่งของเรามาให้แม่จ๋าเก็บเถอะ
อุ้ยนี่ ดูพี่น้ำมาขายเก่ง
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับต่อมทอนซิลอักเสบครับขาบวม
ไปลงไปในอ่างเล่นหนี
ลงมาลงมาลูกส่งสางไป
โอ้โห โอ้โหกระโดดกันลูกปั๊บ มาอีกหนึ่งรอบนะครับมาอีกหนึ่งรอบเมื่อกี้ว่าจบแล้วไม่จบนะครับ
วาบอกบังอุ้ย
คลิปนี้เป็นมุมกว้างนะครับมุมกว้างโอ้โหฟืบน้ำกระจายเลยนะครับคลิปนี้มุมกว้างครับ น้องวาสไลเดอร์เลยครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้เว้ยปาหน้าบอส
โอ้โหน้ำกระจายเลยนะครับน้ำกระจายเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เขาบอกเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร
โอ้โห
โยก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  โยกโยกโยกเข้ามาแล้วเข้ามาเอานอนนอนแล้วนอนก่อนนอนก่อน
สนุกสนานมากเลยครับสนุกสนานกันมากเลยครับ
แม่
โอ้โห
สี่
มีใครเหนื่อยแล้วมั้งครับ
ใจจริง ไอ้ใจหนึ่ง
มีใครเหนื่อยไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีหรอกครับ โอ้โหคนเล็กนี่ก็ปีนเข้าปีนออกจังเลยครับปีนเข้าปีนออกจังเลยอ่ะ
ใช่ คิดเหมือนกันเลย
ปีนเข้าปีนออกไม่มีหยุดเลยครับคนเนี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหทะลุมิติเลยนะครับ
หนึ่ง
น้องเฟดินทะลุมิติโอ้โห โอ้โหน้องวาไหลลงมาครับ โอ้โห สนุกสนานมากเลยนะครับ
เจอแดดมานานแล้ว
น้องวาไม่ลงดีๆครับ โอ้โห สนุกสนานมากเลยครับ
โซเตซอย
คนที่เหนื่อยที่สุดหน้าเขาคงน่าจะเป็นปากคุณเนี่ยคุณฟาดินนะครับปากคุณฟาดินต้องคอยจับคุณฟาดินตลอดเลยครับ <laughs> เอาหน้าลงอีกแล้วครับคนนี้เอาหน้าลงอีกแล้วครับ
เอายังไงนะ
ต่อไปเป็นคุณฟาดินครับฟาดินเอาหน้าลงอีกแล้วครับโอ้โห ต่อไปเป็นคุณน้องวาครับ พูดออกมาครับ ไหลเลยครับ3 4มาครับฟึบ
กลัวปลาฉลาม
โอ้ไม่ต้องกลัวปลาฉลามนะครับมันเป็นแค่รูปภาพครับ โอ้โห สามทหารเสือในอนาคตนะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ สามทหารเสือ
รุ่นสปีดสปาร์ตเลยนะครับคนนี้นะครับ
ใช่เลยใช่เลย ต้อง
คนนี้ครับโอ้โห
ไม่ได้นี่นะ
ล่ะ โอ้ยน้ำก็จะปาบ
เจ็บปะเนี่ยถ้าไม่เนี่ย น้ำมันตื้นถ้าน้ำเยอะกระโดดได้เลยพี่แจ๊
อ๋อ มันก็ต้องรอรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรอ่ะ รุ่นใหญ่นะครับโอ้โหเราเอาท่านี้น้องยามินแบบ วางไม่ได้นะครับวางไม่ได้นะครับดีๆครับ ค่อยๆลงครับ อัควาตัวละขาเรามันยาวอะครับขาเรามันยาวแล้วอะครับ อ๋อ
มันต้องเป็นงี้นะ
โอ้ ก๊อต มันก็จะไปนี่มันนะครับลูกเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ
เหนื่อยมากเลยนะ
ปุ้ม
ลงแบบเมื่อกี้มันติดนี่นะเขาลงกันอย่างนี้
อ้าว3 4โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขอดูหน่อยดิ
ไอ้เละอย่างจังเลยอ่ะ ไอ้เละอย่างจัง ยอมที่ไหนล่ะ
โอ้โห
ยิ่งดีเนี่ย
จิ้ว
การว่ายน้ำแบบถูกวิธี
ไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยครับ สุดยอดมากครับ
ไปเด้อ
เอาเลยครับเอา bye bye ครับโชคดีครับ bye bye ครับ bye bye ครับ ปู้วาลงมาปู้เลย3 4
เออจะลง
วู้ สุดยอดครับ โอ้ยน้องไอ้น้องเล่นท่า180องศาครับ โอ้ขาฉีกครับโอ้โห น้ำกระจาย โอ้โหตัวเล็กก็ปีนเข้าปีนออกอยู่คนเดียวเลยนะครับตัวเล็กนะครับ โหนี่เป็นสระปลาฉลามนะครับของคุณแม่เองนะครับนี่
วัวจะออกตาม
คุณแม่ขายอยู่ไซส์นี้ไซส์170นะครับ170เราใช้ก๊อกบ้านธรรมดาธรรมดาเลยนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหคุณน้องยามินมาแล้วครับไอ้น้องประดิษฐ์โอ้ยสลับชื่อกันจังเลยสองคนนี้ปึ๊บโอ้โห
นี่นะมันต้องมีน้ำ
น้ำกระจายน้ำกระจาย โอ้โห
มันต้องมีน้ำสูง
สระเล็กสระใหญ่โอ้โหดูก่อนนะครับ น้ำท่วมครับน้ำท่วม
นี่เดี๋ยวเรามานอนกันนอน
โอ้โห สนุกสนานมาก
นี่เรามาลงมานอนกันดีกว่า
พอยังครับเลิกยังครับ เลิกยังครับอุ้ยไอเอตัวเล็กนอนด้วย โอ้โห อุ้ย โอ้โห ดูนะครับ เด็ก4คนนะครับผู้ใหญ่ต้องดูคอยดูอยู่
เต้นี่นา นี่นา
ผู้ใหญ่ก็4คนนะครับ ประกบเด็ก4คนนะครับ
เต้นี่นาเคยเห็นภูเขาไฟฟูจิป่ะ
ว่าไงครับ เป็นไงครับ โอ้โหโอ้โหภูเขาไฟฟูจิ
เฮ้
กระจายครับ กระจายครับ
แรงไปอ่ะ
แรงไปนะครับคุณก๊อตน้องบอกว่าแรงไปครับ
อ๋อ มันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วมั้งใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โห
แรงไปดิ
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มาก
เออ เอ็นนา
น้องยามินขึ้นเลยครับขึ้นสไลเดอร์มาครับเร็ว
นี่นา นี่นา เน่นามีไก่กำ
กิจกรรมอะไรครับ
แน่เดี๋ยว ทำบนให้มันลอยเลย
โอ้โหกล้องจับไม่ทันครับ ยังไม่เอาอีกรอบสิครับ อีกรอบหนึ่งครับ
เออ
เร็วครับ กล้องจับน้ำกระจายไม่ทันครับ3 4
เฮ้ยขอบอลลูกนึงเดียว
โอ้โหกล้องจับไม่ทันเลยครับ
มีไปเลย อีมินมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
น้ำกระจายครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
โอ้โห
อ๋อจะละ วายเป็นไรอ่ะนี่วายเราลงสไลเดอร์กันเอาที่เราลงสไลเดอร์
น้องยามินครับน้องยามินครับสนุกไหมครับสนุกไหมครับ สนุกครับโอ้โห
นี่วายเดี๋ยวบางแขนวายให้บอก
ไหน ไหนดูมือที่มือเหี่ยวยัง
เดี๋ยวบางแขนวางมันลงด่าวะ
ไหนน้องยามินแบมือสิ
ไม่ได้อ่ะ
แบมือที่มือเหี่ยวยัง
มือดำน้ำ
วามือเหี่ยวยังให้คุณแม่ดูมือดิ
เอาอย่างหนึ่ง สองสามมือมาเลย
โอ้โห
มีปลา
ไม่มีใครฟังเลยครับไม่มีใครจะฟังเลยครับสนุกสนานกับการเล่นครับโอ้โห
อะไรไปอะไรไป
โอ้โหน้องคนเล็กน้องคนเล็กโอ้โหน้องคนนี้สนุกที่สุดครับ
แห่
โอ้โห
ก่อนไหนเร็วขอก่อนไหนขอก่อนไหน
สนุกที่สุดครับ
ก่อนไหน
มาดูน้องยามินบ้างครับ น้องยามินสนุกไหมครับ โอ้โห กระโดดเปลี่ยนสายแล้วครับ
มาเร็ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เก่งหนัก
เปลี่ยนสายอีกแล้วครับ
หนักตัวแล้วตอนนี้เริ่มหนักแล้ว
เริ่มหนักแล้วถอดได้เลยครับถอดได้เลยครับ
ต้องฝึกก่อนโอ้โหแล้วดูดิ
โอ้โหน้องยามินดาวมากครับน้องยามินจะนอนมากครับ
ห้อย โอ้โหนี่นาดูกางเกงดิห้อยอ่ะเนี่ยดูในกระเป๋ากางเกงดิ
ครับ
ไม่เอาไม่
โอ้น้องอัควาฝึกว่ายน้ำฝึกว่ายน้ำตีขาก่อนตีขา
จ้า
โอ้โหฝึกว่ายน้ำครับน้องอัควาฝึกว่ายน้ำฝึกว่ายน้ำครับฝึกว่ายน้ำ
นี่นา
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรือดำน้ำ
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งสอง
โอ้โห สุดจะบรรยายครับไม่มีคำบรรยายใดนั้นครับ สนุกสนานเลยนะครับ โอ้โหเรามาดูภาพมุมกว้างกันนะครับ
เฮ้ย เอออย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้โห นี่คือภาพมุมกว้างครับ
นี่เดี๋ยวเรานอนกัน
ไม่มีใครที่จะหยุดเลยนะครับ
กางเกงดิ้นบอก เฮ้ยนี่นะ กางเกงไอ้ฟาดิ้นบอกเขาแก
วะ น้องกวางเลิกยังครับ
นี่ตูดใหญ่มาก
เลิกยังครับ ยังค่ะ
แต่หนูยังไม่เลิกหนูเพิ่งมา แต่หนูจะสิไปแล้ว
ตอนนี้ทำไมเป็น
แข่งว่าเดี๋ยวว่าตีขาแล้วเดี๋ยววางแผนเลยหนึ่งสองสาม เอาใหม่
โ
วนเอาใหม่ว่าเอาใหม่
อ้โห
หนึ่งสองสาม เรือ นี่ที่นามีเรือด้วย หนูเจอปลาตัวนึงนะ นี่วานเหนือบางเหนือบางขอ
อะไรคะอะไรคะ
บอกเลยแม่เก็บให้
ลูกบอลเหรอคะลูกบอลเหรอคะ
นี่นา
จ๋าว่าไงคะ
เอาวะ
โอ้โหสนุกสนานกันน่าดูเลยนะคะ
บอล
สนุกสนานกับรับอุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ 42 องศาเซลเซียสนะครับ
นี่มันต้องลิ้นบางขอบอลลูกนึงได้ไหม ว่าขอบอลหน่อย
สงกรานต์ปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้เราเล่นน้ำ
ลิ้นขอหน่อยขอหน่อยประดินขอ
อะไรเล่นน้ำสระนะครับน้ำสระน้ำพุนะครับ
บางเอาบอลลูกนั้นดีกว่า
โอ้โหเด็กชายยามินเอ้ยเด็กชายฟาดินครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับคนนี้ไม่มีย่อท้อไม่มียอมแพ้นะครับ3
มันเตะบอล
4ไหลลงไปครับปุ๊บ อ้าว นั่งสมาธิก่อน โอ้โหน้ำกระจาย ต่อไปพี่ฟาดินครับพี่ฟาดินพี่ยามินครับยามินลงมาเลยครับ
นี่นะนี่นะ
โอ้โหลูกบอลลงมาก่อนครับตามพี่ยามินครับโอ้โหอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคนครับตามมาติดๆเลยนะครับ เราไล่อายุกันนะครับ เอาลงมาครับโอ้โห โอ้โหอะไรทำไมน้องวาลงเบาจ้า โอ้โห คนนั้นพี่คนโตครับโอ้โหน้ำกระจาย น้ำกระจายจริงๆ โอ้โห แม่จะปิดคลิปขอปิดคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับอัควาสวัสดีครับก่อน ครับน้องยามิสวัสดีครับ ครับน้องไฟดินสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเยี่ยมมากค่ะ